ที่ถนนเลาหน้าดีบ้านหนองขามค่ะตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนี่ละ นายสิโรจน์แดงภูมิผู้อำนวยการแขวงการ แขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งค่ะได้พาเจ้าหน้าที่พร้อมกับผู้นำท้องถิ่นจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดล้างถนนเพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองเพิ่นว่า
ค่ะ
ดูแลความสะอาดแล้วก็สร้างความปลอดภัยมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนโดยทางด้านผอ.แขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งเพิ่นได้บอกว่าปัญหามลพิษทางอากาศนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญเลยโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ค่ะ
กับเพราะว่ามีค่าเกินเกินค่ามาตรฐาน
ค่ะ
เอ่อมีแนวโน้มว่าในช่วงฤดูหนาวของทุกปีเนี่ย สิ สิเกินมาตรฐานอยู่แล้วนะคะเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดจังใดเอ้าเฮามาเคลียร์พื้นที่ออกจักหน่อยเนาะค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้ล่ะท่านว่าถึงมีนาคมนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ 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 เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็มีปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาเนาะที่เอื้อต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแหละค่ะ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน สิ่งแวดล้อมรวมถึงเศรษฐกิจพร้อมเนี่ยก็ได้ดำเนินการเพื่อที่สิแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายด้วยค่ะ และก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนำจากการที่ศึกษาหาแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองเนี่ยพบว่าเกิดจากหยังรู้บ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เกิดจากการเผาไหม้ว่าซั่นที่บ่สมบูรณ์ของรถยนต์ที่ใส่น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
และก็สารมลพิษว่าซั่นซึ่ง
ค่ะ
แหล่งกำเนิดพวกเนี้ยมีหลายคักบ่ว่าสิเป็นไฟป่าอิหยังก็แม่นเด้พี่แนน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าต้องเตรียมรับมือในการแก้ปัญหา โดยดำเนินการล้างถนนเพื่อสิลดฝุ่นละอองค่ะ เพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองลงได้นะคะ การดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day ล้างถนนลดฝุ่นเนี่ย ในเทื่อนี้ก็เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจจากเจ้าหน้าที่และก็ผู้นำท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องประชาชนนำค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งค่ะ
วันนี้ ได้มาร่วมกันทำกิจกรรม ลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกับท้องถิ่นกับทาง เทศบาลแล้วก็ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของที่นี่นะครับได้ได้มาช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายไกรสรกองสลาดก็ได้ให้นโยบายว่าให้ช่วยกันกำจัดลด พี เอ็ม สองจุดห้า และซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นวาระแห่งชาติอยู่แล้วนะครับในส่วนของกรมทางหลวงเนี่ย ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ เรียกว่าสายทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามหนึ่งหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าสายหน้าลงอวนนะครับใกล้ๆกับ
นอกจากฝุ่นลดแล้วอันอีกอันหนึ่ง เพิ่นเผาอ้อยน่ะแหม
อื
มีผลเดะเผาอ้อยเผา
ม แม่นค่ะ ขยะ
ตอซังข้าวอิหยังจั่งซี้เผาป่าเผาใบไม้นี่ล่ะเพราะฉะนั้นเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักเด้อค่ะอย่าไปเผาเนาะ
อ่า ค่ะ ฝังกลบเอาเนาะฝังกลบแทนค่ะ
แม่นค่ะ